นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอ เบิกฟ้าเบิกดิน ขอเป็นการบูชา อันทะหิทัง บูรพามหาเวรายะ เวตายาวาสัง เสตะจมังอัภติโลมหา ขอ เล่าเทพเทวาทั้งหลายจงจะเด็จลงมาเป็นทิพยานให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เปิดฟ้า ได้เปิดดินเปิดทิศบูรพา ขอบารมีนี้ จงพลันสำเร็จต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุโลกบาลสาวิกา อัฏฐมังจัตตังภะกังอติ ยาติมังปาวสี เทวปัญญาภาวยาติกาตังเทพเทวา16ฟ้า15ดินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าดอยทั้งหลายณบัดนี้ ขอเปิดเป็นเมตตาทรัพย์ เป็นพุทธเมตตา ธรรมเมตตา สังฆเมตตา จงมาบังเกิดมีณบัดนี้ ปฏิทิ พุทธัง ธัมมังปฏิทิ สังฆังปฏิทิจตัง อัฏฐวิโรตัง ตอนนี้เดี๋ยว อันตราจนังปัตตาพุทธาวุฒิ นะวะปุทานะปุธัมมังวะปุ สังฆังวะปุทิวาจตาลภะเอ เทวะตตาลังมุสายา เทวตานิกัญญายสังฆังวะสัง โส ทิพายันนาวาทิติมันโตสะโหคา เทวายาทิติมันโตสะโหคา อันตายาทิติมันโตสะโหคา อันทลามานาเททังวันยันสังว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 สังอันทลายนวสัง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 วะทาระวะยาอันทายามิวายาสัพพิมพลวัตตุเม เทวจัตทลังวันเต เจ้าที่เจ้าทางทานังวะเมธรณีพระเมโคโคพระเมโคคา อันทลาจงมาบังเกิดมาเบิกเม เวลายามาเบิกเม เวลายามาเบิกเมนะวานาเปทายันตาวะปฏิทินากาวะปฏิทิเทวายานะปฏิทิวันตละมะทลังวันทามิกายวา อันเทวะพิพาทวัจนังวะขมาพุทธตาวสังฆาเทวยาธรรมาคารนังอุตวาเปโค เทวยานามาเตวเววยามมาเต เทวยา นามานามาเทนะเววยา นาภาลาภลาปะเท เทวยาสุรังคายาอันทลาตุลาคานาเทภาลยังอันทา เทวยันตเมกายสมณกลนังอุตวาตมังยตเวคา อันทลายทิเมเกเตวันบัดนี้ข้าพเจ้า ถวายขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาเพื่อประทับพระยามนังกา สัสสะสุสังวาสาวิโสอินตายะสมังพุทธังกัสสะ รัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังพัทธปะทังทิพังยัตสัมพังคานาทุติมันโตสาธุทิพังคันธติรังปะทะพังทังสิวังยมหังอันทจัตติตังปฏิวาสภติวังยมหังอุตวายะมหากะละนะวะยะสะขะนะยะยะสะวะกะยะยะสะวะยะกะยะสะกาวะยะสะกาวะเวสะเวสะเวสะกายะวะเวสะมหะนะวะเวสะสะติกะยะวะสะหะนะติวายาสะวะเวสะเวสะสะขนะวะวิกะมหะนะกะยะสะภะนะวะกะเวสะเวสะเวสะสัพพะกะยะวะนะมะหะเมกายาเวสะเวสะเวสะอาคาปฏิปทังอาจาเวสะเวสะเวสะอาคาปฏิปทังเวสะเวสะเวสะอาคาปฏิปทังเวสะเวสะเวสะภะคะปะทังกันทระปัญจตาวายาเวสะเวสะเวสะอันทาติตังจตาวาสะทิวาเวสะเวสะภาระนิวายาวาเวสะเวสะเวสะภาระติวายะวะนะปฏิภาระอันทาเวสะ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 อันทาติยายะวาตาเวสะเวสะอันทาติยายะปัตตาเวสะเวสะอันทาติยายะเวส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 ะอาสะตวาทะนาปัสสะตวาทะ เวสะ ไวรมังกาชีตงยะโสโคนังทิพังจัตตังภุพังเอวะมะมะหะนะมะหังสังปะติยะสวะยะสวะยะสวะหะนะเม ภาลิยามหะยะสะเอระพายะวะนิมาเม พายะวะนิมาเม พายะวะนิมาเม นะจิยามหะกะลาตาเท สมัคเวกัญญาสุโกชิน เจ เอวะจติวันยัสสะพุทธินังอันจวะสุเวเกวะ อันตรายติมันจวะสุวันจตปิตังยัสสะภาลียันนมาติวะลยตมันตุเวสโต อันตรายตุมังยันตวะสุวะกัญญนติวันยาวโลโก อันตรายตุมังกันจวะสุวะลยตมังวันจวะสัพพลยังอุตมังอัตลบังกุจวะสุวันจวะเกเลกาลยะอันตรายตุเมเกเลยะสุนาปัญจวะสัพพนินันตวิโกยะกัมมันตาติโอเกวะสุลยตมะเกเทวายะสุนมากุจมันตบลยันตาวิเวยาเพ อ้าวจุดเปิดตาแล้วจะได้จุดบรรทัดแบบนี้ เปิดเนตรเปิดเนตรแล้วใครจะปีนขึ้นไป เปิดเนตรครับ อ้าวมาเตรียมมา
มีอยู่ เปิดอาจารย์เปิดผ้าแดง